สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องจ้า ได้บักหอยนามาจ้าพี่น้องอ้วนๆจ้าส้มตำปูปลาร้าจ้าพี่น้องจ้าปูนา ใช่ปลาร้าดอกพี่น้องจ้าพี่แซ่บบ่พี่เจ็บ
เป็นตาแซ่บเนาะ ชิม กินก่อนพี่น้อง
มาพี่น้องมากินน้ำข้าวน้ำกัน เบิ่งคลิปแล้วว่าสิโอ้ยอยากนำแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยนะจ้า
อ้วนอ้วนจ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้อง
อืมก้นบ่ออกเลยจ้ะมันอ้วน
อืม อืม เอามากระเชีย เอาแม่
จ้ะ
นี่ผักด้วยพี่น้อง เอาไปข้างล่างจ้า
ครึมๆจักหน่อยนะพี่น้อง ฝนสิตกจ้ะ หอมปูดองเด้อพี่น้อง
คนเขาหน่อย
โอ้ หอม
หอมบ่จ้า
จ้ะ ดอกไม้ๆนะพี่น้อง แซ่บ
แซ่บเนาะ
ตามโคงปูเนาะ
ป่าซึมด้วยจ้า
จ้ะ
อ้วนอ้วนจ้า
ปู
อืม
เหี่ยวพี่น้อง
ตำใส่พริกแห้ง
ทั้งกินทั้งเหี่ยวจ้ะ
จ้า
จ้ะ วางดินนะแม่
จ้า โอ้ฝากห้องพี่น้องเลย
ฝนสิตกแล้วจ้ะพี่น้อง หมดเต็มเลยพี่น้อง จ้ะ ใหญ่มากเลย
ประมาณโลนึงเนี่ยจ้ะ ซ้ายไปใต้ให้ บ้านต่างจังหวัด
ฝนตกพอดีนะแม่เนาะ หอยนาออกพอดีจ้ะ
พี่น้อง บ่ายสามครึ่งแล้วจ้า ข้าวมาจับจ้ะ เจ็บท้องเลย
กินหลายคำเลยจ้ะ
อืมร้อนฮะ
จ้ะ
หอยนะ
บ่กินแล้วพี่น้องข้าวกล่องหนึงกินสิหมดแล้วจ้ะ
อืม มันกล้องน้อย ไม่เกี่ยวว่ามันสิเหมือน กล้องน้อยโพดจ้ะเอาเบิ่งหน้าเราจริงๆมาอวยข้างก่อน
เหงื่อไหลเต็มหน้าพี่น้อง เขี่ย
เอ้ยบ่เขา เยี่ยมเนาะ
พอจ้ะ
อืม
มาแล้วจ้ะนี่แน่
แซ่บครับพี่น้องจ้า
กินแล้วพี่น้อง
แล้วตำใส่บักฮุงเฮิมเนาะจ้านะพี่น้องใส่บักเขือเครื่องครบน้ำปลาร้านัวๆจ้ะ แซ่บคักพี่น้องจ้า ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ช่องของแม่เพ็ญเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจมด้วยนะจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้าพี่น้องบ่เหมือนดอกจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะขอขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ